สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้บูอยู่ฝั่งสาขาสองนะเสรีไทย เก้าสิบห้า มาพบกับเจ้าคันนี้เลยครับ SUV ห้า ที่นั่งรถครอบครัวแถมยังเป็นตัวไฮบริดด้วย Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะครับ ตัวนี้วิ่งไปแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่เพียง หมื่นสามพัน เนาะ ใครเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ไปได้เลยครับ ไฟหน้าคันนี้มาพร้อมกับตัวไฟ Full แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ และมีเส้นสายเป็นตัวสีฟ้า สัญลักษณ์ของเจ้าตัวไฮบริดกระจังหน้าเป็นสีดำโลโก้ Toyota นะครับ มีเรดาร์กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ตัวยาง ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ล้อแม็กเป็นลายทูโทน สีดำเงินนะครับ เราไปดูกับเจ้าตัวโช้คด้านในกันบ้าง สำหรับตัวโช้คด้านในบอกเลยว่านุ่มๆ นิ่มๆ นะครับ รอยต่างๆ รอยแต้มจากโรงงานยังคงเหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างภายในสีต่างๆ ไม่พ่นทับนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นตัวกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อย มีตัวไฟเลี้ยวแล้วก็กล้องเตือนมุมอับมาให้ด้วยนะ กันสาดมีให้ครบทั้งหมด สี่ บานนะครับ ตัวเบ้ามือสามารถใช้เป็นตัวระบบคีย์เลสเรียบร้อยนะครับ เปิดปิดได้ด้วยแค่มือจับนะ โครงสร้างด้านในเรามาดูกันบ้าง โครงสร้างตัวนี้น็อตเนิร์ดไม่เคยไขนะครับ ตัวยึดต่างๆ เนาะ ตัวท่อเดินครบจากโรงงานนะครับ รอยต่างๆ ตัวนี้ไม่มีให้กังวลใจแน่นอนนะ เรามาดูต่อสำหรับตัวด้านหลัง โครงสร้างด้านหลังสำหรับผู้โดยสาร เช่นกันครับ ลองสังเกตดูดีๆ ตัวยึดต่างๆนะครับ ของแท้ของเดิมจากโรงงานแน่นอนตัวน็อต เรามาซูมดูใกล้ๆ ไม่มีรอยอ่างัดแงะหรือไขนะครับ ไปสำหรับเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ เรามาดูด้านท้ายดีไซน์สวยไม่แพ้กัน มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ โลโก้โครเมียม โตโยต้า เป็นตัวสีฟ้าไฮบริดชัดเจนเนาะ ตัวนี้จะยังไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ แต่ว่าจะมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้ว ดูแจ้งเตือนจากด้านหน้าได้เลย เวลาถอยจะมีกล้องแสดงผลด้านหน้าให้แล้วนะครับ ตัวนี้ฝาหลังสามารถควบคุมได้ที่รีโมทนะครับ เปิดออโต้อัตโนมัตินะ เรามาดูเส้นสายสำหรับด้านหลังกันบ้าง คุณพี่โครงสร้างของเขา ดูกันชัดๆทางด้านซ้ายมือ น็อตต่างๆนะครับ อ่า เราซูมกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ โครงสร้างรางน้ำเนาะ เป็นสีเดิมสีแท้จากโรงงาน โคมไฟเบ้าไฟไม่มีแตกร้าวนะครับ เป็นของโรงงานแน่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิ๊บเกิบต่างๆนะครับ คุณพี่ลองสังเกตดูใกล้ๆว่า ตัวต่างๆเนี่ยไม่มีไขไม่มีอะไรเลยนะ เรามาดูใกล้ๆสำหรับโลโก้ไฟดวงนี้ ถ้าเป็นของแท้ของเดิมนะ จะต้องมาเป็นของโคยโตะนะครับ โครงสร้างสีทางด้านขวามือ เช่นเดียวกันครับน็อตต่างๆเนาะด้านบนนะ โครงสร้างแบบเนี้ยบมากๆนะครับคุณพี่สำหรับเจ้าตัวนี้ด้านหลังถือว่ากว้างขวางมากจริงๆนะมีม่านกันแสงกันร้อนมาให้ด้วยพรมสักหลาดยังถือว่าใช้งานไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับล้ออะไหล่ตัวใหม่นี้น้องขอแจ้งว่าจะยังไม่มีมาให้แต่มีชุดปะเพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับ เรามาซูมดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้าง เนียบเนียบกริบๆเลยนะครับ ไม่มีการพ่นสีทับเนาะหรือว่าอ่าสีผิดเพี้ยนไปจากเดิมแน่นอนนะครับ ไปเราไปกันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านขวาช่องผู้โดยสารนะครับ เหมือนกันคุณพี่เราสังเกตทั้งสี่จุด เขาจะต้องเหมือนกันทั้งสี่จุดเลยนะ ห้ามเลยนะ ห้ามมีผิดเพี้ยนถ้ามีมุมน็อตไหนที่แบบว่าโดนไขแม้แต่นิดนึงนะ เราไม่เอามาขายแน่นอนนะครับ มาเรามาดูทางด้านนี้ อันนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับเนาะอันนี้เป็นดูคร่าวๆครับผมสำหรับฟังก์ชันตัวนี้ตัวกระจกนะครับ จะเป็นออโต้ทั้งหมดสี่บาน สามารถปุ่มเปิดล็อกมีมาให้ล็อกกระจกให้ กระจกข้างออโต้ไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ เรามาดูสำหรับห้องผู้โดยสารสำหรับคนนั่งคนขับกันบ้าง จอจะเป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับ ตัวแอร์จะเป็นตัวออโต้แบ่งซ้ายซ้ายขวาให้ด้วยนะ ตัวนี้จะมีตัวชาร์จ wireless charge สำหรับตัวนี้มีมาให้แล้วนะครับ โหมดต่างๆ เนาะในฟังก์ชันนี้ระบบ safety มีมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกียร์ออโต้มีช่องวางของให้แล้วด้วย เบาะด้านในจะคุมโทนเป็นเบาะสีแดงเลือดหมูนะครับ เบาะแท้เบาะเดิมจากโรงงานยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับทุกคน เรามาลองสตาร์ทรถกันดูบ้างว่าอ่าเครื่องนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ น้องบอกเลยว่าคันนี้สีนี้หายากมากๆกับเจ้าสีเทานะ เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แสดงเป็นตัวเลขไมล์น้ำมันต่างๆเนาะ หน้าจออ่ะคุณพี่ดูกันชัดๆนะครับ หน้าจอยังสวยเดิมจากโรงงาน อันนี้ยังรับประกันจากโรงงานอยู่เลยนะครับ ใครที่เอาออกไปสามารถนำรถเข้าไปเช็คระยะเป็น warranty ของเขาได้เลยนะ ตัวไฮบริดนี้ระบบจะรับประกันอยู่ ห้า ปีนะครับ แต่ตัวแบตเตอรี่จะรับประกันอยู่ สิบ ปีนะครับ กล้องต่างๆบันทึกมาให้จากโรงงานโตโยต้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจก กรองแสงที่ไฟต่างๆนะครับ เรามาดูยังติดเหมือนเดิมแน่นอนนะสำหรับเจ้าตัวนี้ อ่าและที่สำคัญตัวนี้มีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ เรามาดูกัน แต่น้องคิดว่าซันรูฟอันนี้น่าจะเป็นแบบ แบบมือ เนาะนี่ไง เปิดอ้าได้ด้วยเวลาแบบว่าไปชมวิวทิวทัศน์นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่ากระจกตรงนี้ก็ยัง สวยๆฉ่ำๆนะไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ไปครับไปกันต่อสำหรับตัวเครื่องกันบ้างเนาะว่าตัวเครื่องตัวไฮบริดคันนี้ โครงสร้างจะเป็นยังไงไปชมกันครับ เรามาต่อกันที่เครื่องยนต์ครับทางด้านซ้ายมือโครงสร้างน้องให้ดูก่อนเลยนะครับ ซูมกันไปชัดๆนะว่าโครงสร้างใหม่ๆของเดิมจากโรงงานรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นสีต่างๆน็อตต่างๆนะครับ ลวดลายสติกเกอร์ที่ติดมาให้ลายเม็ดอาร์ตที่มีให้ด้านบน คุณพี่ลองสังเกตว่ามีครบถ้วน มาดูทางด้านขวากันบ้างครับ ทางด้านขวาก็เช่นเดียวกันเนาะดูตัว อ่าด้านหน้ายางด้านหน้านะครับ จะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนมีมาให้เรียบร้อยฝากระโปรงคันนี้ถือว่าไม่หนักเลยนะ เปิดได้แบบว่าเยอะมากๆ คุณพี่ดู ตัวเครื่องน้ำมันตัวนี้นะครับ ยังเต็มอยู่เลยนะครับ แต่ว่าใครที่เอาออกไปไม่ต้องเป็นห่วงน้องจะดูแลตรงนี้ให้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัวแบตเตอรี่ต่างๆ ในการวิ่งออกไปอันไหนที่เหลือน้อยหรือคุณภาพไม่ดี น้องจะเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วมีการ อบโอโซน ปรับปรับโครงสร้างปรับความสะอาดทุกอย่างให้เนี้ยบให้กริบเหมือนได้รถใหม่ออกจากบริษัทเพชรยนต์แน่นอน คานด้านหน้าสีต่างๆ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าไม่มีลายแตกร้าวแน่นอนนะครับ เครื่องหมายต่างๆ มีมามาให้ครบ ไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับ ตัวนี้โครงสร้างด้านหน้าไม่เคยชนหนักนะครับ นะครับ ดูโครงสร้างของเขาเหมือนเดิมสีแบบว่า เนียบๆสีลื่นๆเลยนะ ไม่มีติดขัดนะครับ ไม่มีเม็ดทรายหรือ เม็ดสี ให้แบบเวลาลูบแล้วติดขัดแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Corolla Cross คันนี้ ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety วิ่งมาวิ่งไปแค่ ห้าหมื่น กว่าโล ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจหรือชอบคลิปนี้ น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องสักนิดนึงนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ได้เลยนะครับ แล้วเรามาชมกันครับว่าคลิปต่อไปน้องบูจะเอาคันไหนมานำเสนอให้คุณพี่ได้ชมกัน วันนี้น้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ